สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นกนำเรื่องของมันเทศมาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังนะคะ มันเทศที่เห็นนี้เขาก็จะมีหลากหลายสีสัน ปัจจุบันก็จะมีสีส้ม สีเหลือง แล้วก็มีเป็นสีม่วงอีกชนิดหนึ่งที่เราเห็นในท้องตลาดนะคะ มันเทศเขาเป็นผักที่หลายคนอาจเคยลิ้มลองรสชาติมาบ้างแล้ว ซึ่งเป็นผักที่มีปริมาณสารอาหารสูง จะมีรสชาติออกหวาน แล้วก็ เปรียบเสมือน signature ประจำตัว ของหลายๆท่านนะคะ เพราะรสชาติอร่อย แถมยังมีแหล่งรวมของวิตามิน และแร่ธาตุมากมายหลากหลายชนิด แล้วก็รวมถึงมีเส้นใยอาหารสูงค่ะ และที่สำคัญช่วยควบคุมเรื่องน้ำหนักได้ด้วย มาฟังประโยชน์ดีๆของมันเทศกันนะคะ 1. ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด แม้ว่ามันเทศจะเป็นอาหารจำพวกแป้งหรือคาร์โบไฮเดรตและเป็นอาหารที่มีเส้นใยอาหารมาก ช่วยป้องกันความเสี่ยงของระดับน้ำตาลในเลือดสูงได้ 2. ช่วยดูดซึมอาหาร 3. ช่วยต้านมะเร็ง ด้วยมันเทศอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระหลายชนิด มีส่วนช่วยในการ ต้านมะเร็งลำไส้และมะเร็งต่างๆได้ 4. ช่วยบำรุงสายตา มีเบต้าแคโรทีนและเปลี่ยนเป็นวิตามิน A มีส่วนช่วยบำรุงสายตาได้ค่ะ แต่ก็มีข้อควรระวังในการรับประทานมันเทศนะคะ ผู้ที่มีอาการแพ้มันเทศอาจต้องหลีกเลี่ยงเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอาการแพ้กำเริบขึ้นมานะคะ มีสารเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นนิ่ว ควรระมัดระวังในการรับประทานมันเทศ ในปริมาณที่เหมาะสม จะทำให้ไม่อันตรายต่อสุขภาพค่ะ และมันเทศก็มีหลากหลายเมนูนะคะ อย่างที่เห็นเป็น มันเทศเชื่อมค่ะ ก็จะมีทั้งสองสีค่ะ สีส้มกับสีเหลืองค่ะ รสชาติอร่อยค่ะ แล้วอีกหลากหลายเมนูในปัจจุบันที่เราพบเห็นกันก็จะมี การทอดมัน เป็นขนมหวานก็บวชมัน แล้วก็ทำเป็นแกงเลียงใส่มันก็อร่อยค่ะ มีอีกหลากหลายเมนูนะคะ หากใครต้องการรับทราบข้อมูลเกี่ยวกับมันเทศก็ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะคะ มันเทศก็ทำได้หลากหลายเมนูนะคะ ทั้งคาวและหวานค่ะ คลิปนี้นำมาฝากกันเกี่ยวกับเรื่องมันเทศ นำมาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันหวังว่าเป็นประโยชน์ได้ไม่มากก็น้อยนะคะ หากใครต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติม หาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ